นี่เดี๋ยวเราดูระบบท่อส่งข้าวก่อนแล้วกันครับผมนี่ฮะ ยื่นออกข้างยกขึ้นครับผมอิสระครับนี่ เอาแล้วครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 2025 นั่นเองครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาอัปเกรดเจ้าช้างไวไฟนะครับผมนะฮะ ก็ จะทำ ระบบขึ้นมาใหม่ครับผมเป็นระบบท่อส่งข้าวและก็ระบบฟางนั่นเองครับผมนะครับ คันก่อนก็ เช่นเคยครับ เกี่ยวข้าวนาไทยยังไม่ได้ครับผมนาดำนั่นเองนะครับเนาะในเกม Farming 25 นะเพราะว่า ตัวรถตัวเกมนี่มันแยกประเภทข้าวนั่นเองครับผมนะฮะ ซึ่ง คลิปที่ก่อนหน้านั้นนะฮะก็เกี่ยวข้าวแบบ เมืองนอกครับผมเนาะฮะเป็นไม่ใช่ข้าวแบบไทยๆนะครับเป็นพวก ข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตนั่นเองครับผมนะนะผมนะนี่ก็อัปเกรดมาเป็นเกี่ยวข้าวไทยและก็ข้าวแบบนาดำนั่นเองครับผมนะนี่ตัวนี้ก็เป็นช้างไวไฟครับรุ่น 2024 ครับผมเกือบจะใหม่ฮะ25 ยังไม่ออกนะครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากครับผมนะฮะรถโรงงานครับผมนะต่างแค่ปีการผลิตนั่นเองครับผมนะก็มากับ เจ้าอิซูซุกีก้า12 ล้อนะครับผมนะครับเป็นตกแต่งสไตล์นะป๊อป 3D ครับผมนะครับ กันชนหน้ายื่นครับผมแล้วก็ กระจกแนวยุ่นนะครับผมมีหมวกและก็ เป็นเทรลเลอร์นะครับ นี่ดูท่อสวยครับผม ดุมเป็นสีเงินฮะ <laughs> รู้สึกว่าโทนสีมันไม่ตัดกันมากครับผมนะฮะเป็นน้ำเงินเข้มเกินไปครับผมนะต้องแบบน้ำเงินอ่อนๆเนาะนะฮะถึงจะเข้ากัน <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรา ชิดขอบแล้วก็เอารถลงเลยครับผม นี่ช่างเอี่ยวมาดูด้วยครับวันนี้ <laughs> ด้านหลังเลยฮะนี่มาทุกงานครับผมนะฮะช่างเอี่ยวลั่นทุ่งของเรา ก็มาช่วย เก็บนะครับผม ช่วยเทสระบบ <laughs> ช่วยเก็บข้าวนะฮะเอาไปขายครับผมนี่ครับ นี่กระโดดขึ้นรถเกี่ยวเลย อย่างที่ฮะ นี่ครับผม อย่างรอฮะ เสียงเดินหอบรอมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน มีการบั๊กเล็กน้อยฮะ เกือบจะสมจริงไปแล้วครับผมนะ <laughs> โอ้โหแรงมากสะบัดเลยครับ ขึ้นหินเลยฮะ โหดเกินลูกพี่ แหม โอ้โห ทรงเลี้ยวอย่างเท่นะทุกคน แรงด้วยฮะดู เดินไปแปลงด้านนอกนู่นเลยฮะ เริ่มเกี่ยวจากด้านไกลๆก่อนนะครับเกี่ยวเข้ามาด้านในฮะ นี่เดี๋ยวเราดูระบบท่อส่งข้าวก่อนแล้วกันครับผม นี่ฮะ ยื่นออกข้างยกขึ้นครับผมอิสระครับนี่ ลงต่ำได้นี่ครับผมในช่วงนี้ก็จะอัปเกรดทุกคันครับผมเป็นระบบท่อข้าวแบบอิสระแล้วนะฮะ นี่ ก็ยังไม่มีในเวอร์ชัน19 แล้วก็ 22 นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ ใครที่สนใจนะครับผมอยากได้ mod ไปเล่นนะครับผม ก็ติดต่อที่ เพจด้านล่างคลิปได้เลยครับผมนะฮะ มีทุกภาคทุกเวอร์ชันเลยครับผม ไอ้ เกษตรพัฒนาครับ ช้างไวไฟ ขออนุญาตกางร่มหน่อยแล้วกัน นี่ครับผม เร่งเครื่องครับผมเปิดตู้ฮะ ขออนุญาตลงตรงนี้เลยแล้วนะครับผม โอ้โหนี่ครับ ข้าวแบบไทยครับผม อันนี้เป็นข้าวเลยครับผมไรนะครับผมนะ นี่ฟางครับผมที่ผมอัปเกรดมาฮะนี่โอ้โหสวยจัด ฟางเขียวๆเลยฮะ ติดท่อหน่อยไอ้หนูถอยมาหน่อย ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยกันครับผมนะฮะ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับผม ก็จะเด้งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอมือถือของ น้องๆนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เอ้ยทำไมมันติดอยู่วะเนี่ย เกี่ยวติด คันนาเกินครับ อาจจะติดเล็กน้อย ไปครับลื่นๆไหลๆ ตอนนี้ยังไม่มีหมอดปรับพวกสภาพอากาศครับผมนะฮะนี่มาแบบว่าถ้าฝนมืดมานี่ ภาพไม่สวยเลยนะครับ <laughs> รถดูมืดเนี่ย ก็มีแต่แบบว่า เหมือน ต้องพิมพ์แชทเข้าไปครับผมนะ ซึ่งมันผมดูคลิป ที่เมืองนอกเขาสอนแล้วก็งงครับยังทำไม่ได้ครับ ส่วนของพวกหมอด เสกเงินเสก ข้าวเสกอะไรต่างๆฮะ ไอ้ ไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามแบงค์แรกก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็ทยอยอัปเกรดนะครับผมเรื่อยๆฮะ ก็มีหลายคันที่ผมยังไม่ได้ทำเป็น เวอร์ชั่นเกี่ยวได้ทุกแปลงนะครับผมนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ทำแบบแยกนะฮะเกี่ยวข้าวได้อย่างเดียวครับ นี่ผมก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมฮะ ทำให้สามารถ เกี่ยวข้าวได้ทุกประเภทนะครับผมนะ ในส่วนของรถเกี่ยวนะครับผมเนาะ ก็จะมี หลายรุ่นนะครับผมของเมืองนอกครับ ที่เกี่ยว กับเมล็ดพืชครับผมนะเมล็ดพืชขนาดเล็กนะฮะเนาะนะ ประมาณนั้นนะครับถ้าพวกเมล็ดพืชขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวก ข้าวโพดนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้ ก็ต้องหาอัปเกรดเรื่อยๆครับผมนะฟางระบบฟางผมว่ายังไม่ค่อยสมจริง เท่าไหร่ครับอยากได้แบบว่าสมจริงมากกว่านี้นิดนึงครับ อนาคตไม่แน่ครับแต่ว่า เมืองนอกเขาก็ยังไม่ค่อยเล็งเห็นรถแบบไทยๆเท่าไหร่ครับผมมันยังดูว่า ไม่ค่อย เทคโนโลยียังไม่ค่อยสุดนะครับผมนะฮะเห็น ไม่ค่อยมีใคร สร้าง หรือว่าเอารถเกี่ยวไป ใช้งานที่เมืองนอกครับผมนะรถเกี่ยวแบบไทยนะ เพราะว่า น่าจะเป็นเรื่องของ ทรัพยากรครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมนะพวกระบบ ดินนะ เพราะว่าเมืองนอกส่วนใหญ่ไม่ใช้เป็นล้อแทร็กนะเป็นล้อยางครับ เพราะว่า เหมือนดินเขาน่าจะ ไม่มีโคลนหรือเปล่าวะ <laughs> นะฮะ เขาปลูกข้าวแบบไม่ใช่น้ำหรือเปล่าเนี่ย ก็อย่างว่าครับส่วนมากเป็นเมืองหนาวเนาะนะแถบยุโรปนะครับ ก็น่าจะใช้แค่น้ำค้างครับผมในการ เหมือน รดน้ำนั่นเองเนาะนะฮะคิดว่านะ <laughs> พูดไปเรื่อยผมก็พูดไปเรื่อยนะ นี่อัปเกรดเสียงเกี่ยวด้วยฮะ นี่สบายๆครับผม มีร่มแบบขนาดใหญ่ฮะ กันได้ทั้งรถเลยนะครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อย เดี๋ยวพาดูมุมมองด้านในคนขับบ้างครับผมนะฮะ นี่โอ้โหกล้องใกล้เกินนะครับ ปรับไม่ได้ด้วยดิผมไม่ได้ตั้งค่าไว้ เฮ้ย ไม่เคย work ฮะใกล้เกิน ไม่ work ครับผม ใครที่สนใจ mod ก็ใต้ล่างเพจได้เลยครับผมนะ ใต้ล่างคลิปสิโหพูดผิด <laughs> นี่ ทุกภาคทุกเวอร์ชันเลยครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะ ก็ใครที่อยากชมรถเพิ่มเติมครับผมนะเข้าไปที่ช่อง น้าป๊อปแล้วเลือกตรงที่วิดีโอครับผมนะ แล้วก็ ถ้าอยากดูคันไหนครับผมก็ลองพิมพ์ search ค้นหาได้เลยครับผมนะ ตัวอย่างครับผมนะฮะอยากเช่นอยากดูเจ้าช้างไวไฟนะครับผมเข้าไปที่ ช่องตรงวิดีโอครับผมคลิกเข้าไปแล้วก็ค้นหา ก็พิมพ์คำว่าช้างไวไฟไปครับผมมันก็จะ หารถที่น้องๆอยากชมครับผมนะฮะ หรือว่าอยากดูเป็น ประกอบการตัดสินใจครับผมนะนี่นะในการซื้อ mod ไปเล่นเนี่ยครับผม ก็ดูเพิ่มเติมได้เลยเนาะนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยเกี่ยวหมดนี่ก็ ยังไม่เต็มอุ้มฮะ ก็คันนี้ก็มี3เวอร์ชันเลยครับผม19 22 และก็ 2025 ครับ เกี่ยวเพลินเกี่ยวนิ่มฮะ นี่ สักหนึ่งอุ้มเลยกันครับผมเดี๋ยวโอ้โหน่าจะไม่เต็ม คนเหลือเยอะมากครับผม <laughs> โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งครับอุ้มฮะโอ้โห เดี๋ยวจะเกี่ยวอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันครับผมแล้วก็จะมาเทข้าวให้รับชมกันนะครับผม มีการทดสอบไปในตัวฮะ คลิปยาวไปก็ จะน่าเบื่อนะครับผมนะ รอบนี้แล้วกันเนาะนะครับ นี่ไปต่อครับผม บีบแต่อะไรนกสักหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถ10 ล้อครับผมมาลอง ท่อส่งข้าวสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ ให้ช่างเอี่ยวเขาขับลงมาข้างล่างฮะ นี่จะรอเลย ไปครับ เสียงถอยเงียบเกิน ลงมาเลยฮะ ลงได้อยู่ครับผมนี่ ลงได้ฮะแต่ว่าขึ้นได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ <laughs> จิ๊บ นี่ครับผม ไปเลย จึกจึก ลงประมาณนี้ จัดเลยฮะ นี่โว้วสวยงาม เราก็สายได้ครับผม นี่ สิวหน่อยลงหน่อยก็ได้ครับผม ประมาณนี้กำลังสวยครับเอฟเฟกต์มันมาครับผมถ้าเราต่ำกว่านี้เอฟเฟกต์หายแปลกว่ะ นี่ฮะเฮ้ย สวยงามครับผม เก็บท่อครับนี่โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนครับผมนะขอบคุณท่านที่ เข้ามารับชมนะครับผมนะแล้วก็ใครที่เข้าใหม่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมนะฮะ สำหรับน้าป๊อป 3D EP นี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย